เสี่ยยะครับ รถเจ้าคือแห้งแท้
โอ้ไม่แห้งจะไหนตะกี้กระโดดปันกบเลยพี่น้อง นอกจากรถสีแห้งแล้ว
อ่า
โปรผ่อนของเสี่ยยะนี่ไก่แห้งเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี คือกันเด้ เอาไปผ่อน สี่พันห้าร้อย บาทจะเอาฟังเสียงทอมันจังหน่อย เป็นไดเป็นได นอกจากรถสีแห้งแล้วยังผ่อนถูกอีกจ้า เลขไมล์สามหมื่นโล ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า L D A สองพันยี่สิบ จ้ะ ขายอยู่ สี่แสนกว่าบาท เอาไปฟรีดาวน์ดอกผ่อน สี่พันห้าร้อย เบิ้งดิ ภายในสวยกริบแคปเปิดได้ปูพรมแบบ วี ไอ พี ด้วย เลขไมล์สามหมื่นโล พวงมาลัย multifunction จอกล้องถอยมีพร้อม เอาเดินมาฝั่งนี้มือกล้อง ดูรถก่อนนะ กระบะไรเนอร์ตัดขอบสวยงาม พี่น้องเอ้ย นี่มันรถงามๆเลย อาจารย์คนนี้ครับ อาจารย์คนนี้เราเอิ้นอาจารย์มืออาชีพเด้เป็นหยังหูบอ
เป็นไงครับ
พี่น้องเมืองที่ล่ะ ตรงเป๊ะ มุมโค้งก็ได้โค้ง มุมตัดก็ได้ตัดนี่แหละครับ เหมาะแก่การเปิดร้านได้
อืม
บ่คือจังมูเสี่ยยะ ขอกระบะเสี่ยยะไปตัดเด้
อืม
แต่ว่าตัดมานี่ เครื่องนึงเลิศ เครื่องนึงออกปิ้นออกมาพี่ โอ้ย เอิญเอาแต่คาเหล่าน้ำกูนี่แหละพี่น้องนะ ภายในสวยเก็บนะ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดจ้ะ เอาไปผ่อน สี่พันห้าร้อย ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ ฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตก เสี่ยยะจัดให้พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรจบ ซื้อได้หมดจ้ะ นี่ตกใจนิดนึง เครื่องเดิมนะ แต่มัน remap อุดอีจา หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม เพจเดิมจ้ะ คานงคานหน้าเดิม โลโก้ไทเทเนียมจ้ะ เอาไปฟรีดาวบัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะพิมพ์คำว่า เอฟ ซี เสี่ยยะกระบะขวัญใจคนจนคนหาเช้ากินค่ำเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้จ้า แจ๋ว